ค่ะ ตอนนี้ก็วางแผนนะว่าจะ ไปเดินทาง ท่องเที่ยวด้วย รถไฟ วางแผนว่าจะไปเที่ยววัดราชโอรสตรงนั้นก็จะมีสถานีรถไฟอยู่สถานีหนึ่งที่เรียกว่าสถานีจอมทอง นี่อยากไปรถไฟก็เช็คว่า ขบวนไหนจะจอด ต้นทางเนี่ย ก็จะเป็นสถานีวงเวียนใหญ่ มันไม่ได้วิ่งจากหัวลำโพงนะวิ่งจากวงเวียนใหญ่ โอเคเราเลือกวงเวียนใหญ่เป็นต้นทาง แล้วเราก็เลือกปลายทางเป็นจอมทอง จอมทอง ไม่มีข้อมูล ไม่มีขบวนผ่าน เอ๊ะงั้นเอาใหม่ เราเอาเป็นสถานี ปลายทางคือมหาชัยนะ มหาชัย ก็ไม่มี จริงๆมันมีนะโอเคเจอละขอขยายหน่อยไปสถานีจอมทองใช่ไหมจอมทองอยู่นี่ ก็จะมีขบวน6 โมงเช้าไป7 โมง 7 โมง 7 โมงถึง 7:53ก็คือออกจากวงเวียนใหญ่ตอน 7:40โอเคขบวนนี้แหละเพราะถ้าเกิดหลังจากขบวนนี้ไปแล้วมันจะไปถึงนู่นเลยก็เที่ยงเลย พี่เกษมสวัสดีค่ะ สบายดีไหมพี่เห็นไหมนั่งอยู่ข้างในเดี๋ยวรอจิ๊บอีกคนนึง จิ๊บเพิ่งตื่นเอาแป๊บนึง สบายดีไหมคะพี่สบายดี อ๋อแล้วคันของ อ๋อแล้วคันสองใครอะคันคุ้นๆนะ
นั่นไงคันที่สองที่สอง
คันสองนี่คุ้นๆนะ อ๋อคันหน้า
วันนี้ตกรถไฟก็เลยจะไปไหนกันดีวะตอนนี้จะไปเริ่มที่ไหนกัน
เดี๋ยวรอจิ๊บมารอจิ๊บมาอีกคนนึงคิดอยู่ว่าจะไป
กำลัง
วัด
วัดโอรสลาดโอรสหรือว่าจะไปตลาดพลูก่อนแต่พูดง่ายก็คือก็ไปนี่แหละ
ราชโอรส แถวๆนี้แหละ
แถวนี้
เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนนิดนึงให้เลือกเอาระหว่างจะไปกินข้าวตลาดพลูหรือว่าอยากไปวัดอะไรนะ ไปก่อนละโอรสอะวัดราชโอรสไปแน่
ก่อนแล้วได้รถกันไหนตกน้ำ
วัดปากน้ำจะไปวัดปากน้ำไหม
ไปค่ะ
อ่ะงั้นเราไปจะกินข้าวตลาดพลูแล้วไปวัดราชโอรสเลยก่อนนะ
ไป
พี่กสิทธิ์เหมาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีปัญหา
มี
ป๋า
เข้าใจ
50 บาทแล้วกันนะคะ
ป๋ามาก
มึงไปแล้วกูยังอยู่เลย
ใช่
พี่วีรศักดิ์สวัสดีค่ะ แล้วเอาไว้มาใช้บริการ จะกินอะไรพี่จี๊บ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวมันไก่
นี่ตรงนี้คือรถไฟสถานีอยู่ตรงนู้น
อ๋อเหมียวลงมาลูก
ถ้าเราทำทัวร์กินที่นี่เราจะแบบมีรถไฟผ่านหลังตลอดเวลา
อ่า
เอาเลยนะเลือกกันเลยนะสาวของผมโดนหลอกกินไปแล้ว
อ๋อ ให้คนเลือกไปเอง
ใช่
หรืออาจจะเป็นไปได้ก็คือแบบถ้าวันไหนฝนตกแบบแรงๆเราไม่อยากให้ไหม้ดิเพราะว่าพระมันอาจจะอยู่ก็ค่อยๆบินเอา
พี่คะ ไปวัดราชโอรสค่ะ
เขาไง เขาไง
พี่วิ่งอ้อมมาซะงี้หนูก็ไปถือหมอนไม่ทันเลย
ถือหมอนหรือผ้า
เฮ้ยถือหมอนพี่ถือมาไม่ถือถือหมอน
โอเคครับ
นี่ เฮ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ยรถไหลรถไหล
โหนี่ดูซุ้มเหมือนวัดโพมากเลยอะ
เออ
เออ
ซุ้มวัดโพวัดโพ
เป๊ะเลยอ่ะ
ตรงนี้คือข้างล่างคือวัดหนังค่ะ
ช่างเดียวกันหรือเปล่า
เราระวัง
ชื่อวัดหนังเนี่ยก็ตั้งมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาที่สร้างวัดแล้ว
แล้วไม่มีคนทำ
ส่วนราชวรวิหารเนี่ยเป็นคำสร้อยท้ายที่บอกฐานะวัดว่าเป็น
ระวังน้ำค่ะพี่
วัดหลวงชั้นตรี ก็จะเพิ่มเติมให้ในรัตนโกสินทร์นี่แหละค่ะเหมือนเป็นการติดบั้งติดดาวให้กับวัดประมาณนี้ค่ะ
ก็คือปลายอยุธยาละ
ใช่แล้วเขาบอกว่าแถวแถวคลองด่านเนี่ยมันจะเป็น มันคลองด่านมันจะเป็นคลองเส้นหลัก
ภาษี
ใช่ที่เชื่อมกับจังหวัดอื่นมันก็จะมีวัดอยู่เรียงรายแล้วอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นในสมัยก่อน แต่คนที่มาปฏิสังขรณ์คือพระนั่งเกล้ารสาม มันถึงเหมือนวัดโพไง
ทรงจีนตุ๊กตาจีนอันนี้ไม่เหมือนวัดโพด้วยนะดูดิ ตุ๊กตาวัดโพไม่มีหน้าตาแบบหน้าตาหล่อๆอย่างนี้นะส่วนจะเป็นหน้ายักษ์ๆหน้าตาลพบุรีมากเลย
ไม่ค่อยเห็นโบสถ์วิหารเป็นสองนะ
สองชั้นน่ะเหรอ มีวิหารฉางเกลือมีอยู่ 2-3 วิหาร แล้วก็วัดโพตรงหลังพระโลกนาถอะข้างหลังก็เป็นสองชั้นเหมือนกัน
ก็คือมันเป็นสไตล์
พระเจ้าห้าพระองค์
เคยแวบๆพูดถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ตรงที่ไปปราสาทนครหลวงกับไออู่ทองที่มีพระพุทธบาท4รอยหมายถึงอดีตพระพุทธเจ้า3พระองค์แล้วก็องค์ปัจจุบันบวกไปอีกหนึ่งก็คือพระเจ้าในอนาคต ที่บางคนจะเคยได้ยินบทท่องของนะโมพุทธายะก็คือหมายถึง5พระองค์นี่แหละค่ะ
ปัจจุบันเราอยู่องค์นี้พระโคตมานใช่ไหม
ปี เออ90 ปีแม่น
นี่อันนี้ดูแบบว่ามีความแบบตีสนิดนึงอันนี้
อ่า สมัยรห้าเขาชอบโพสต์กันเนาะรห้ารหกอ่ะ สมัย
ในวัดหนังก็จะมีพิพิธภัณฑ์ด้วย
ละ
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่
นี่ไง
ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของเกษตรกรรมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของประวัติของวัดหนังโดยเฉพาะ
นี่คือ กุหลาบรักษาวัน
เออ อิฐมอญโบราณ
โอ้ใหญ่มากเลยอิฐมอญเราไม่เคยอิฐมอญอย่างนี้เนาะ
อืม
อันนี้คือเขารื้อแบบฐานเก่ามาแล้วก็บูรณะของใหม่เข้าไปแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วไซส์มันจะใหญ่แบบชัดเห็นได้ชัดใช่ไหมล่ะ
หนูเคยมีฝรั่งอะที่มาทัวร์กับหนูแล้วไปเห็นวัดประยุรหนูบอกวัดประยุร200 ปีแล้วเขาไม่เชื่อเขาบอกว่าไม่มีทางหรอกเขาไม่มีคนกรี
วายกรีดฉันมีคนกินแต่ยุคตั้งแต่สุโขทัยแล้วจ้า
ข้อมูลจากอาจารย์ที่สาธุถูกเกาะเกร็ด
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
บ้านกวานเอาใหม่
อือฮึ
นี่นะครับ
อันนี้คือมาจากฐาน
จะอยู่ล่างสุดนะฮะอยู่ใต้ลึกลงไป
อืม
ชั้นหน้าจะเป็นลายอิฐปูกั้งลายกั้งปลาเหมือนที่เราไปอยุธยา
อ๋อ อ๋อ
อ่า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 
โบราณสถาน อันนี้อยู่ชั้นที่3ลึก แล้วก็รุ่นเดี้ยวกับที่เขาขุดเปิดตรงมิวเซียมสยาม
โอ
อ๋
อ่าโอ
ก็คือของเก่า
อ
เค
ตัวนี้แหละครับ
อ๋อแสดงว่ามันฐานมัน
ใช่ครับเป็นตัวล่างสุดเลย
แน่นมาก อืม
ตัวเดียวกับที่ก่อกำแพงอยุธยา
อืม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 
อ๋อ
ตัวนี้ขุดสำรวจตัวเดียวกัน8รูเนี่ย
อืมอืม ก็เลยบอกว่าเป็นวัดอยุธยา
อ๋อนี่
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็น
ถ้าเล็กๆนี่จะเป็นพวกผนังฝาผนัง
รูนี่เขาทำเพื่ออะไรคะพี่
เขาระบายความชื้นนะตอนที่ดิน
อ๋อมันจะได้ไม่แตก
ดินเป็นดินเปียกดินดิบมันจะได้แห้งเร็วความร้อนไอ้ความชื้นระเหยเร็ว เนี่ยไม้หมากเป็นต้นหมากเนี่ยเรา
อืม ตัวนี้ดูแข็งแรงกว่า
เอาเป็นไม้หมาก
ใช่คือสูงเนี่ยเขาบอกมันจะเป็นแถบทางฝั่งธน
ไม่ใช่ไผ่
ถ้าขึ้นไปทางสิงห์บุรีหรือลงไปทางเพชรบุรีจะเป็นไม้ไผ่
อืม ใช้ดิบๆเลย
ไม่ใช่แง่งของมันเนี่ย ไม้ไผ่ก็
อ้าวพี่แจ๊ค
อ่ะอย่าง
โกยดิน
ไม่เคยเห็นบุ้งกี่เหรอ
นี้เคยเห็นเพราะว่าบ้านหนูทำสวนอากง
ครับ
เอาหมายถึงอันนี้
หนูทำสวนแต่อย่างเงี้ย
แต่พวกนี้เขาก็ใช้บ้างบางทีตัดอะไรพวกนี้เลนตัด
สอง อันไม่เคย ตักเกลือ
ตัก
ใช้
อืม
เกลือ
ขนม
อย่างนี้ไม่เคยเห็น
คือรูปมันเหรอคะ
ไอ้อย่างนี้ไม่เคยเห็นนะคะที่เป็นบุ้งกี
ตักเกลือ
ชงชงโล
ชงรูพวกนี้ใช้วิทน้ำ
วิดน้ำ
ถ้าแคลงนี่จะใช้ตักหยอด
ถ้าเขาวิดน้ำเขาก็ต้องชันยาใช่ป่ะคะ
อย่างนี้
ซึ่งทาชันน้ำมันยางทาไม่งั้นมันกรอบ
ต้องแข็งแรงต้องแข็งแรงมากเลยเนาะ
รหัสตัวนี้ใช้ได้ครับเนี่ยอันนี้ผมเอาไปทำให้นักศึกษาดูที
แต่ ขนาด
อ๋อรหัสยังใช้ได้อยู่
สาธิตเนี่ยใช้แรงตัวนี้
เหมือนหินใหม่เลย
รหัสวิดน้ำ
เนี่ยมันจะฉุดแล้วก็หมุน เดี๋ยวผมจะให้ดูถ้ามีน้ำมันก็จะขึ้นได้เลย
อ๋อ
เขาเรียกรหัสฉุดหรือว่ารหัสชกอะไรก็ได้ ลักษณะนี้นะ น้ำก็จะขึ้นมาข้างหน้าตัวนี้มันจะเป็นตัวไปคุยน้ำในท้าย
อืม
อ๋อ
ผมดึงแรงแค่นี้น้ำขึ้นมา แล้วพอ
แล้วเมื่อก่อนมันใช้แรงอะไรครับแรงคนอย่างเงี้ย
แรงตรงนี้ครับแล้วพอน้ำมันขึ้นเราก็จะผ่อนแรงได้แต่ลักษณะเหมือนการปั่นจักรยาน
อืม
ตัวนี้มันจะวิ่งไปไปแล้วก็ไปคุยน้ำน้ำก็จะมาตามรางมาลงข้างหน้า
รหัสอันนี้คือพี่
นี่เป็นราง นะถ้าเป็นแบบโบราณก็คือตอกลิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอลองได้ไหมคะ
ไม่ได้ใช้ตะปูหรอก
จริงๆครับจริงๆอันนี้จะไม่เห็นตะปูนะ
มันเป็นการเจาะ แล้วก็เป็นลิ่มไม้
อืม
ไม่ใช่มีตะปู
ไม่ต้องชนะ
อ่าฮะ
ต้องยืน
ขอโทษที่พี่ทำให้เรา
ได้ครับยืนตรงกลางยืนให้กลางนะ มือซ้ายดึงมือขวาดันก็แล้วแต่เรา
มือซ้ายดึง
เหมือนปั่นจักรยานนะพี่
ลองดูมันก็จะเป็น
ให้ปุ๋ย
เป็นปุ๋ยครับ เนี่ย
ใช่ครับ
จะมีลำประโดงลำประโดงก็เป็นลำน้ำแล้วก็ขุดท่อน้ำเข้าไป เนี่ยหลังร่องเนี่ยมันจะมี 3 ร่อง5
เอาแล้ว
ร่อง7 ร่อง แล้วนี่คือ1ขนาด เนี่ยครับเขาเรียกว่าขนาด
อืม
คูก็เป็นที่จอดเรือ หน้าบ้านก็จะเป็นคลองใหญ่ คือเอาไว้เป็น
น่ารักจัง
อธิบายเด็กเป็นสื่อการสอน
มีซากจระเข้เทียบเลยที่ว่าไก่ทองอยู่นะ
นี่สมัยเด็กๆทำหมดเพราะว่าตอนเรียน
เล่นไอเนี้ยเล่นเพราะว่าอันนี้คือ
เล่น
แล้วก็ทำราวไม้ไผ่ก็แล้วก็พาด พับอย่างเงี้ย
อ๋อตากแห้ง
แล้วก็ใช้ตรงนี้ก็ได้หรือไม่ถ้าคนชำนาญอย่างแม่ผมอ่ะเขาจะมีมีดบางๆเล่มต้องกรีดให้โตเท่านิ้วโป้งพอเวลาตากแดดมันหดมันจะเส้นมันจะพอดีไม่ใช่กรีดเล็กนี้นะ
อ๋อ
เพราะมันเล็กมันจะหายไปเลยต้องประมาณนิ้วโป้งเนี่ยกรีดเฟบ
อืม
จะแม่นมากแล้วก็ตากสัก2
ค่ะ
แดด3 แดดแล้วแต่
น่าสนใจเนาะ
แล้วยิ่งเหนียวนะเวลาใช้เขาจะจุ่มน้ำพอมันหมาด อันนี้มันนานแล้วมันเลยกรอบแล้ว
ก็ ยังทำได้อยู่เลยตอนเนี้ยสมัย
ได้ครับได้ครับ
ได้ได้
เนี้ย
อย่างตัวเนี้ยเขาเรียกเล็บเสือก็ได้
เล็บเสือ
เขาจะกรีดปื๊ดไป
นี่ไงเหมือนคราดไงคราดเล็กคราดเล็ก
อ๋ออ๋ออย่างเงี้ยเหรอคืออ๋อคือขูดลงไปเลยมันจะเป็น
ใช่คือมันจะมาตรฐานแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้หรอก
อ่า
ใช้นิ้วกรีดเอา
คนทั่วไปก็มีดเล่มเดียวมีดปอกมะม่วงอ่ะ
อืม อืมอืมมีดเล็กๆ
มีดบางมีดเหล็กนะนั่นแหละ
เร็วกว่า
มีดปอกหมากถ้าเป็นคนสมัยก่อนก็มีดปอกหมากหัวคนคูๆหน่อย
นั่นแหละครับ ใช่นั่นแหละ แม่ผมก็ฉีกขายอยู่เมื่อก่อน
อืม
แต่ถ้าไปพายมาอื่นแล้วไม่ได้ ผมเคยพายเวลาออกก็เอาพายยันตลิ่ง ถีบตัวก่อน
อ่าอ่าใช่
ไปแต่ถ้าเราลงนั่งแล้วพายเนี่ยมันจะงี้ เรา
อ๋อต้องใช้ถีบ
ค้ำก่อน เขาเรียกถีบตัวก่อน
อืม
แล้วเวลาเบรกก็เอาพายลาน้ำเรียกลาน้ำแตะ ต้องเบรกให้เป็นแล้วเวลาจอดก็เอาไม้พายแตะไว้กับตลิ่งอย่างในภาพนี่แหละ
อืม
เขาจะกดไว้กับกระไดก็ได้
อ่าอ่า
ไม่ได้ปักลงนี้นะต้องเอาแตะนี้
อ่าฮะ
ถ้าคอยปักแล้วเดี๋ยวถอนขึ้นมันเรือจะ
อ๋อมันโค้ง
เขาใช้แตะ
แล้วถ้าเกิดก่อนบวชไม่เคยพายแบบนี้มาก่อน
พายครับ
แล้วต้องมาฝึกตอนบวช
ไม่ผม
รอดไหมคะ
ไม่มันอาจจะเป็นวัฒนธรรมของคนโบราณซึ่งทุกบ้านใช้หรือเปล่าคนก็เลยมี
ว่า ใช่ไอ้ยมก
เขา
ทักษะ
นี่มัน
อ๋
ในการพายเรือ
เขาใช้เรืออยู่แล้ว
อ
มันโตกับเรือ
ไง
อ่าฮะ
กับบ้านสวนไง
อ๋อโอเคเข้าใจ
แต่ถ้าเรา
แล้วก็ ใช่ไหม
โอ้ย
อันนี้เรา
หนักจริงๆครับยอมรับ
ยังเป็นป้ายจังหวัดธนบุรีอยู่เลย
อันนี้คลาสสิกครับ
สมัยเป็นจังหวัดธนบุรีนะคะ
ใครที่มาที่นี่
หนานิ้วหนึ่งอะค่ะ
ถือ ความหนาใช่ไหม
นิ้วหนึ่งใช่
ตรงนี้ข้างใต้เนี่ยหนา เหมือนข้างไม้ยมก ไอตัวอาคารพังไปแล้ว
พศ1466
สองครับสอง
2,000
สองเหลี่ยมสอง
2000 เอาละนี่เวทนี่แปลว่าห้องน
ใช่
ห้องน้
้ำ
1,000นี่มันจะ
พิพิธภัณฑ์วัดหนังอยู่ในส่วนของสังฆาวาสหรือว่าที่เราเรียกว่า
เป็นได้เพราะจริงๆคนมอญอ่ะเยอะ
กุฏิ ถ้าสนใจก็เข้าไปเยี่ยมชมได้
แถวเนี้ย
โอ้ยจะได้เห็นครบทุกคน
นะคะ ส่วนแล่น
โอเค
ตอนนี้เรายังไม่จบยังเหลือวัดอีก2วัดอยู่ที่อยู่ข้างๆกัน
วิดีโอโอ้ยพี่จิ๊บตก
แล้วพบกันใหม่ในการแล่นครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
นะก้มหน้าก่อน อ่า